สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้จะมาเก็บผักบุ้งค่ะ รอผักบุ้งประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ผักบุ้งไม่ไหลมาเลยจ้ะ มีแต่ผักตบเนี่ย เนี่ยพ่อลุงว่าจะดึงอันเนี้ย พ่อลุงว่าจะดึงกอนี่แหละ เอาไปไว้ให้ปลาจ้ะ ให้ปลานิลจ้ะเพื่อนๆ เลี้ยงปลานิลจ้ะ ค่ะ มันไม่มีค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนั้นเขาเลี้ยงผักบุ้งจ้ะ นึกว่าเขาจะตัดมาวันนี้ วันนี้ไม่มีเลย มานั่งรอเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ เนี่ย มานั่งรอว่าจะทำคลิปเก็บผักบุ้งจ้ะ วันนี้ผักบุ้งไม่มีจ้ะ <laughs> เนี่ยจะดึงอันนี้แหละ เดี๋ยวพ่อลุงเขาจะดึงจ้า จะดึงผักบุ้ง ก็เลยทักทายเพื่อนๆเล่นๆจ้ะเพื่อนๆจ้า แม่น้ำท่าจีนนะคะเพื่อนๆ เนี่ย แม่น้ำท่าจีนค่ะ หวานก็อยู่นี่ละค่ะ อยู่ปีนี้ปีที่ 31 แล้วนะคะ อยู่อะ มาอยู่เนี่ยปีที่ 31 แล้วจ้า น้องยาย่าตามหาแม่ค่ะเพื่อนๆ น้องยาย่าจ๋าหาแม่เหรอจ้า ตามหาแม่เหรอลูก โอ้ยนักเลงค่ะ ไปเจอหมาวัด หมาวัดก็เนี่ยไงคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะเนี่ย น้องย่าจ๋า หาจ๋าเหรอลูก เอ้ย ตามหาแม่จ้ะ ถ้าเขาเจอมอเตอร์ไซค์หรือเขาเจอรองเท้าเนี่ยเขาจะรู้เลยนะว่าเออแม่อยู่แถวนี้ เสียงอะไรเนาะ วันนี้เขาไม่ขับเจ็ตสกี เมื่อวานนี้เขาขับเจ็ตสกีค่ะ วันนี้ โอ้ ลมมันแรงเนาะ คลื่นเห็นไหม เขาเลยไม่ขับเนาะ โอ้ อากาศดีดีค่ะ เย็นเย็น น้องยาย่าไม่ลงน้ำลูก โอ้ ลูกกินน้ำจ้ะเพื่อนๆ นะคะ ก็อยู่แถวนี้ละค่ะ อยู่มาตั้ง 31 ปีนี้จ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ย นั่งเล่นๆเป็นเพื่อนกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ หวานไม่มีอะไรหรอก เพื่อนๆบางคนว่า เออ ทำไมหวานไม่ทำคลิปลงคลิป หวานติดมีคนป่วยจ้า ดูแลคนป่วยให้กำลังใจคนป่วยก่อนจ้า <laughs> นะคะเพื่อนๆ เอ้า เสียงอะไรมา เสียงเรือจ้าเพื่อนๆ เรือมาจ้า เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะจ้า อ้าว เรือมาทำอะไรเนาะ เรือหางยาวไม่ลากปลาหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ขับผ่านเฉยๆค่ะ เห็นไหม ผู้บ่าว ป้าผู้บ่าวเด้อ นั่นเด้อจ้ะ อ้าว น้องพิงก็ตามจ๋าเหรอลูก เออ นี่ไง <laughs> อีปิ้ง อีปิ้งน้อย <laughs> เพราะนั้นก็ทะเลาะกันจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม วันนี้คลื่นมันแรงเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหม <laughs> อันไม่มีอะไรละค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆนั่งเล่นอยู่อย่างนี้ละจ้ะเพื่อนๆ คุยกันอยู่อย่างนี้ละจ้ะ ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ อ้าว เสียงนกก็มาร้องกุ้ยกุ้ยอยู่ ขึ้นมาจากชายน้ำแล้วค่ะเพื่อนๆ อ้าวน้องมา <laughs> นั่งรอจ๋าเลยลูก นั่งรอจ๋าเลยลูก ผักบุ้งไม่มีวันนี้เนี่ย ลูกๆก็นั่งรอ ไม่ใช่เป็นเบาหวานความดันแล้วเหรอลูก นี่ถ้าหวานหาปลามาหวานก็ขังไว้ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ปลาหวานได้ขายตลอด 28 ชั่วโมงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มีอยู่มีกินสบายสบายจ้า เห็นไหมอันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาให้ดู เห็นไหมเนี่ยอะไรนั่นน่ะเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยมัน เนี่ยเห็นไหมคะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมก้านเดียวกิ่งเดียวเต็มเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยมือเดียวจ้ะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย นั่นให้ทายนั่นหอยอะไรนั่น หอยขมจ้าเต็มเลยจ้าเพื่อนๆใช่ธรรมดาเด้หวานนั่นน่ะ เห็นอะไรก็หยิบจับมา ปลาก็ขังไว้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ขายหมดจ้ะเพื่อนๆดูหอยหวานนะจ๊ะอุ้ยไม่ใช่หอยหวานนะคะ หอยขม <laughs> หอยขมจ้า <laughs> นี่ เต็มเลยนะคะนั่นน่ะเพื่อนๆเป็นก้อนๆเลยนะคะ นั่นน่ะ <laughs> แต่พลุงเพิ่นกินหอยเชอรี่จ้า แต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็ใส่ส้มตำนิดๆหน่อยๆจ้า10 ลูก20 ลูกอย่างเงี้ย ที่เหลือก็นี่แหละค่ะแน่นอยู่นี่แหละค่ะ แค่ธรรมดาเด้ไปหามาจากเพื่อนๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละค่ะ บางทียุ่งๆถ้าหวานไปให้กำลังใจเพื่อนไม่ได้เต็มที่หวานก็ไม่อยากปล่อยคลิปอะจ้ะถ้าหวานไปบ้านไหนนะ ไม่เอาไว้สารไม่เลิกนะคะเพื่อนๆนอกจากไลฟ์สดจ้ะเพื่อนๆถ้าไลฟ์สด ถ้า30 นาทีนี้ก็จบนะคะถ้าเกินนั้นก็ขออนุญาตออกนะคะเพื่อนๆมาบ้านหวานไม่ขาดทุนนะจ๊ะเพื่อนๆหันไปเต็มที่ให้เพื่อนๆจ้ะ หวานจะลาเพื่อนๆแล้วนะคะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากๆนะคะ พอไม่อันนี้มาพอไม่เห็นก็ทักทายถามหากันเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ไงอันก็อยู่บ้านน้อยหลังนี้ละจ้ะนี่ บ้านน้อยบ้านหวานอยู่ สบายสบายจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย พอลุงจะไปเอาผักบุ้งให้แล้วจ้ะเตรียมซุดแล้วจ้ะ ผักบุ้งก็ไม่มีอันนั้นบ้านเพื่อนบ้านนะจ๊ะ เนี่ยอยู่อย่างนี้ละค่ะง่ายๆ3 คนพ่อแม่ลูกจ้ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า รักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่มีอะไรมากแล้วจ้า บางทีวิ่งไปวิ่งมาก็เมื่อยจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> น้องมากินน้ำค่ะ มาจ้า มาจ้าลูก น้องมา โอ้ผอมเพรียวเชียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า